ผมก็มาพูดถึงเรื่องพิทบูลดีกว่าวันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะ มีคำถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมก็เอาเจ้ารูปสุนัขมาหนึ่งตัว นะครับ หลายคนก็งงว่าตัวนี้คือใครวะ ตัวนี้ชื่อเจ้าดีเดย์นะครับ ดีเดย์ เป็นสุนัข สายเกมเลยนะครับ สายเกมเลย นะผมเอามา เอามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ถือโอกาสที่จะ สอนไปในตัวดีกว่า เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีคนถามผมเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุนัขนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพิทบูลนะครับ แล้วก็ถามมามีความกังวลอะไรอย่าง ผมก็บอกว่า จริงสุนัขพิทบูลเนี่ยเป็นสุนัขที่ ผมถือว่าเป็นราชาแห่งหมาดีกว่านะ เป็นสุดยอดของสุนัขแหละ เพราะว่ามีการคัดพันธุ์มา ตั้งแต่สมัยโบราณเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ มีการ เอาอะไรครับ เอาสุนัขมาต่อสู้กันนะครับ แล้วก็ เลือกตัวที่กัดเก่งนะครับ มีความเกมนะครับ มีความมุ่งมั่น มีความกล้าหาญ มีความทรหดอดทนสูงนะครับ แล้วก็ตัวไหนชนะการแข่งขันก็เอามาคัดพันธุ์นะครับ เอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็เลยเป็นการแบบ สร้างสุนัขสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีความแข็งแกร่งทรหดอดทนนะครับ เออก็เลย ผมบางทีผมยังพูดเล่นๆแล้วว่ามันไม่ใช่หมานะครับ แต่มันคือพิทบูลนะ คนก็แซวว่าไม่ใช่หมาครับ ไม่ใช่หมาครับ แล้วไม่ไรพิทบูล <laughs> พิทบูลไม่ใช่หมาครับ ไม่ใช่ครับ เป็นพิทบูลนะ ก็กวนกันไปเล่นนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเขียนหนังสืออยู่หนึ่งเล่มนะครับ ชื่อว่า มันไม่ใช่หมานะ It's not just a dog นะ It's a pit bull นะครับ ก็คือมันไม่ใช่หมาครับ แต่มันคือพิทบูล อันนี้ผมเลยว่า ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมอยากจะเริ่มมาอนุรักษ์ อนุรักษ์หมาพิทบูลที่เป็นพิทบูลต้นฉบับไว้ เพราะว่าผมเสียดายนะครับ วันนี้เรามี โลกมันเจริญขึ้น มีความอะไรนะ มีการนำพิทบูลมา พัฒนาต่อนะครับ นะบางคนก็อาจจะชอบในความที่ว่า มัน มันลดความดุลงนะครับ แล้วก็ทำให้มันล่ำมากขึ้นนะครับ กลายเป็นเป็นอเมริกันพิทบูลสายโชว์นะครับ แล้วก็พัฒนาจนทั้งมาเป็นบูลลี่นะครับ แล้วก็มีการเอานำไอ้ พิทบูลไปผสมกับพวก บอโดพวก อารีนาคานาริโอนะครับ หรือพวก มาสตีฟนะเพื่อจะให้เกิดเป็นสุนัขพิทบูลที่ตัวใหญ่ขึ้นนะซึ่งผมเรียกมันพวกนี้ว่าเป็น brand dog นะครับ แต่ว่าคนนี้โลกก็เจริญไปเรื่อยนะ brand dog ก็เจริญเติบโตมันก็ไม่ใช่ในความชอบนะครับ เป็นความชอบเป็นเป็นอะไรที่ ที่ห้ามกันยากก็ไม่ไม่ผิดหรอกครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ ใครจะชอบแบบไหนก็ไม่ผิดไม่ถูกนะ แต่เพียงแต่ผมเริ่มรู้สึกว่า วันนี้ถ้าผมปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ผมเสียดายเสียดายพันธุกรรมนะครับ วันนี้มันเป็นมรดกทางพันธุกรรมที่ คนรุ่นก่อนๆเขาพัฒนานะครับ แล้วก็ ผสมพันธุ์คัดเลือกจนนั่งเกิดเป็นอเมริกันพิทบูลขึ้นมา ผมก็เลยว่าผมจะเริ่มมา อนุรักษ์นะวันนี้ก็เลยไปเอาเอาพิทบูลแท้ๆนะครับมามาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงหนึ่งตัว แล้วก็จะลองใช้ พยายามทำคลิปสอนเรามาเรื่อยๆนะครับว่าเออ การเลี้ยงการดูแลจริงมันยากไหมนะนะผมบอกจริงว่าจะยากก็ไม่ยากนะครับจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายทีเดียวเพราะ ตั้งแต่มันมาอยู่กับผมเนี่ยนะครับนะมันมามาวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ผมเลยชื่อว่าเจ้า ประชามติเดย์นะ <laughs> พ่อมัน บรรพบุรุษดีกว่านะเป็นสุดยอดนักรบเลยชื่อเจ้าเมเดย์ผมชอบตัวนี้มากเลย ก็เลยให้เจ้าชื่อดีเดย์ตัวนี้ชื่อดีเดย์ชื่อไทยคือเจ้าประชามติเดย์นะครับ แล้วก็เป็นสายแบบนักรบแท้ๆเลยนะครับ ส่วนเจ้านี่ก็จะเป็นเจ้าทวิต ตัวนี้เป็น band dog นะเป็นเป็นหมาที่เอาพิทบูลเนี่ยไปผสมกับพวกอะไรก็ไม่รู้ฝรั่งมันก็ไม่บอกนะแต่ว่าตัวมันใหญ่มากเลยน้ำหนัก เกือบหกสิบโลเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างยากมากนะฮะ อันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เรารู้นะครับว่าการเลี้ยงพิทบูลกับหรือ band dog รวมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นไปได้ ได้ไม่ได้แต่ว่าโคตรยากผมบอกเลยโคตรยากมากซึ่งคู่นี้เล็กๆดูแบบนี้นะครับแต่พอโตขึ้น กัดกันแน่นอนครับตอนนี้หลายคนว่าทำไมคุณมาร์ค สนับสนุนให้คนเลี้ยงหมา one man one dog เลี้ยงหมาตัวเดียวบ้านเดียวนะครับแต่ทำไมวันนี้คุณเลี้ยงสองตัวนะครับคือผมมีบ้านด้านหลังอีกหนึ่งหลังนะ อีกสองหลังนะ ก็คือว่ามันจะมีสองโซนซึ่งเจ้าทวิตนี่อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวอีกหน่อยผมจะเอาเจ้านี่พอโตหน่อยผมจะไว้ข้างหลัง เพราะว่าถ้ามันโตขึ้นกัดกันเละแน่นอนครับผมรับประกันว่ายังไงก็กัดกัน ดังนั้นอย่าพยายามที่จะไป นะครับไปฝืนธรรมชาติเลยเพราะหมาวันนี้เลี้ยงมาเขาพัฒนามาเพื่อเป็นนักสู้นะ ดังนั้นมันโอกาสที่มันจะกัดกันเนี่ยมันสูงมาก อันนี้ก็เลยแนะนำให้เริ่มต้นว่า ถ้าไงก็ผมจะพยายามโหลด คลิปพวกนี้ขึ้นไว้ที่ YouTube นะครับเข้าไปดูที่ Mark Pitbull นะครับ ใน YouTube เพราะว่าตอนนี้ไอ้ Facebook มันงี่เง่ากับผมมากเลยมันแบนผมนะครับ มันแบนผมผมเข้าเข้าเฟซตัวเองไม่ได้เลยผมหมั่นไส้มันเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นเลย นะครับก็เลยจะไปลงไว้ใน YouTube ดีกว่า YouTube ไม่เคยแบนผมเลยนะครับ ไม่เอาทวิตไม่เอายุ่งกับน้องนะฮะนะครับยืนเฉยๆเขากำลังโพสท่าหล่อไปเลยทวิตไปนู่นไปนู่นไป ทวิตไปพ้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่ม สอนนะครับแล้วก็ตั้งแต่การ โพสท่านะโพสท่าเนี่ยนะครับผมก็ใช้ใช้เก้าอี้สองตัวนะครับง่ายๆนะให้เขาโพสฝึกโพสฝึกยืนนะครับ ก็คือเราพยายามจะขยับโต๊ะห่างกันเรื่อยๆพอเขาเริ่มไม่กลัวความสูงแล้วเราก็เริ่มโพสท่าแล้วเพราะว่า ผมเกลียดมากเลยนะไอ้คนแบบชอบส่งรูปให้ผมแล้วว่าพี่ตัวนี้สวยไหมสวยไหม แต่มึงมึงส่งส่งหมานั่งพับเพียบให้กูดูอ่ะกูจะตอบยังไงดีเพราะกูก็มองไม่เห็นนะมันจะทรงสร้างนั้นอย่าทำนะครับ ผมรำคาญนะครับถามว่าพี่ตัวนี้เป็นไงบ้าง พี่ตัวนี้หมาสายอะไร ผมไม่รู้หรอกครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนผสมมันขึ้นมาคุณไปซื้อมาคุณต้องถาม ไอ้คนขายคุณว่าไอ้หมาตัวนี้มันลูกพ่อแม่เป็นใครนะไม่ใช่มาถามผม เพราะผมตอบไปก็มั่วนะผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับใช่ไหมผม ไม่เคยเห็น นะฮะงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มพยายามทำคลิปแบบนี้นะครับถ้าใครชอบถูกใจอยากให้ทำต่อนะครับผมก็อยากให้ช่วยมีคอมเมนต์ แสดงความเห็น มีคำติชมเข้ามาผมจะรู้ว่ามีคนติดตามนะถ้าไม่มีใครติดตามผมก็จะได้เลิก <laughs> ถ้ามีคนตามเยอะๆผมก็จะทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้เป็นความรู้ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแหละเนี่ยตัวเนี้ยตอนนี้สองเดือนนะครับ สองเดือนละ ผมก็จะเริ่มสอนเลยว่าตั้งแต่ผมเริ่มมามาวันแรกผมทำอะไรกับมันบ้างนะเลี้ยงดูมันยังไงฝึกมันยังไงนะครับ ผมทำไปแล้วสี่คลิปนะครับผมเห็นละแต่ว่าคิดว่าพยายามทำเรื่อยจนกว่ามันจะโตก็น่าจะได้คลิปแล้วก็ให้คนรุ่นหลังๆเก็บไว้ดูนะครับแล้วผมก็จะพยายามจะเอา ประวัติ หาตัวเก่าๆดังๆนะครับ ที่ความเป็นมามา แต่ผมไม่ได้สนับสนุนการกัดหมานะครับอย่าเข้าใจผิดผมเพียงแค่ต้องการจะเก็บ พวกนี้ไว้เป็นข้อมูลไว้คนที่สนใจในพิทบูลได้ศึกษา จะได้เข้าใจจะได้รู้แล้วก็เลี้ยงมันอย่างถูกต้องนะครับ แต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปส่งเสริมกีฬาการกัดสุนัขนะครับเพราะวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะฮะ ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้ผิดกฎหมายครับแต่ผมก็อยากจะเลี้ยงให้มันเป็นสมาชิกภายในบ้านนะครับ เป็น Family Dog นะครับ นะตัวนี้คือเจ้าดีเดย์นะครับจำชื่อไว้ผมจะใช้เจ้าดีเดย์เนี่ยนะครับเป็น เป็นผู้ช่วยในการทำ คลิปของผมนะครับ ผมจะเรียกว่าอะไรดีพิทบูโซนทีวีดีไหมหรือว่าจะอะไรดีเดย์โชว์ก็แล้วแต่นะครับ นะตัวนี้ มารอดูว่าโตขึ้นจะเป็นไงครับตอนนี้ผมการเลี้ยงดูนี่ผม ใช้อาหารเม็ดนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเพิ่งหย่านมมาผมใช้อาหารเม็ดนะ เอ่อพอดีผมเป็นเจ้าของอาหารสุนัข <laughs> ผมก็เลยใช้ของผมเองนะยี่ห้อ เอฟ วัน รุ่น Advance นะครับ เอาแช่ในนมนะครับ เอา เอฟ วัน แช่ในนมแล้วก็ ให้เขากินเช้าเย็นสองมื้อพอเพราะกลางวันผมจะไม่อยู่บ้าน ผมก็เลยให้เฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับแล้วก็ ปล่อยเขาวิ่งเล่น แล้วมาดูที่ว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ แต่ผมจะพยายามลดนมไปเรื่อยๆลดจนกระทั่งเหลืออาหารเม็ดเพียวๆเป้าหมายคือผมอยากจะให้มันสะดวกนะเพราะว่าชีวิตคนรุ่นใหม่เนี่ย จะให้เรามานั่งปรุงอาหารให้หมาผมว่าคงไม่มีเช้าตื่นขึ้นมาผมว่า อาหารเม็ดเทโค้มลงไปใน ในถ้วยนะให้เขากินนะ รอสิบนาทีกินไม่หมดผมเก็บนะครับอาหารเม็ดแห้งๆเนี่ยมันเก็บไว้ได้มันก็ไม่บูดไม่เน่าใช่ไหมครับถ้าเป็นอาหารปรุงเนี่ยกินไม่หมดปล่อยไว้เน่านะครับบูดเน่าเสียหายนะครับ ตอนเย็นกลับมาทำงานก็โอเคพาหมาออกกำลังกายอะไรเสร็จเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้ทานอาหารก็ให้กินอาหารเม็ดแห้งๆนี่แหละครับ นะแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำนะครับน้ำสะอาดต้องตั้งไว้ตลอดเวลาห้ามขาดแต่อาหารห้ามตั้งไว้นะครับให้กินเป็นเวลา นะครับก่อนกิน ให้เขาคอยก่อน กินแล้วสั่งให้กิน กินเสร็จ หยุดนะครับ หยุด บอกก็หยุดดึงจานออกนะ พยายามหัดดึงจานออกจานเข้านะครับ ให้เขากินเขาจะได้ไม่หวงชามข้าวนะครับ แล้วฝึกให้คนสมาชิกในบ้านมาถือเขากำลังกินข้าวอยู่ หยิบชามข้าวออก นะครับ ให้เขาเป็นเรื่องนิสัย หยิบออกแล้วหยิบคืนให้เขาไป เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากการถูกหยิบชามข้าวออก ไม่งั้นเวลาหมามันกัดนะครับ มันดวลหวงชามข้าว แล้วถ้าเป็นพันธุ์อื่นไม่เท่าไหร่นะ เป็นพิทบูลนี่คือ ตายนะครับ ถึงตายนะครับ ถ้ายิ่งไซส์นี้นะครับ กัดเจ้าของนี่คุณไม่ต้องไป อยู่บ้านคนเดียวนี่คุณ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลยครับ แล้วก็ ทำพินัยกรรมทิ้งไว้นะครับ หมาพวกนี้กัดยังไงก็ไม่รอด นั้นเราต้องควบคุมเขาได้นะครับ ไม่ใช่เลี้ยงแล้วสักว่าเลี้ยงแต่ว่าควบคุมหมาตัวเองไม่ได้มันอันตรายนะครับ นะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป มันจะโหลดไม่ได้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะค่อยๆทยอยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่มีความเห็น ไม่มีคอมเมนต์ ไม่มีการแชร์ ไม่มีการไลค์ ไม่มีอะไรที่ผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามีคนติดตามหรือเปล่านะ ต้องพยายามช่วยผมนิดนึงครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ